สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทางเพจที่ด่าบอสบิ๊กนะครับ ล่าสุดนะครับ โดนแฉเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเป็นผู้ใดนะครับ เว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เพจดังเปิดหลักฐาน เจ้าของเพจที่ด่าบอสบิ๊ก คือคนสนิทหมอลำสาวคนนี้ FC เห็นแล้วรู้ทันทีว่าใคร ป๊าดพี่น้องแม่นผู้ใดน้อบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับ ผมกาสืบเนื่องมาจากที่มีเพจอวตารนะครับ พี่น้องที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือเพจที่ใส่ชื่อว่าอย่าให้พูดนั่นแหละครับพี่น้อง แล้วมีการไปตามด่าบอสบิ๊กนี่เสียๆหายๆนี่หลายคลิปเลยนะครับพี่น้อง หลายโพสต์เลยนะครับ แล้วก็มีการด่าเลดี้พรทิพย์พร้อมนะครับ ก็คือเว้าง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นเพจที่สร้างขึ้นมาตามด่าบอสบิ๊กโดยเฉพาะ แต่ว่าคำเว้าคำจาการด่านี่คุ้นๆครับ ว่าแม่นผู้ใดนะครับ ล่าสุดนะครับ ทางเพจดังก็คือเพจอีเซียม LV3 นะครับ ได้มีการเปิดหลักฐานออกมาเบิดเรียบร้อยพี่น้อง เปิดฮอดหน้าให้เบิ่งพร้อมว่าเป็นผู้ใดนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจอีเซียม LV3 นะครับ ทางเพจอีเซียมนะครับ โพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง บอกว่า มีข่าวมาประกาศจับตัวอีอัญชัน หรือพัดสวีเดน เอาง่ายๆพี่น้อง เจ้าของเพจก็คือยายอัญชันนะครับ ยายอัญชันในตำนานนั่นแหละครับพี่น้อง ที่ตอนบอสบิ๊กมีปัญหาแรกๆกะเพจยายอัญชันนี่แหละครับ ที่ออกมาด่าบอสบิ๊ก มีคลิปมีหลักฐานเก่าๆของบอสบิ๊กนี่หลายเลยครับ จนหลายๆคนสงสัยว่าต้องเป็นคนใกล้ตัวหมอลำสาวแน่นอนนะครับ ถึงได้มีข้อมูลหลายปานนี้ประมาณนี้พี่น้อง แน่นอนล่ะครับ ยายอัญชันนี่เป็น FC ตัวยงนะครับของทางหมอลำสาว ถึงขั้นว่าเป็นคนสนิทเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วทางเพจอีเซียมกับโพสต์ต่อบอกว่า ลูกเพจใครโดนเพจนี้ตามด่าตามล่า ไม่ต้องไปต่อปากต่อคำกับมัน มันคืออีอัญชันนะครับ คนที่เล่นเพจนี้คืออีอัญชันหรือเจ้าเก่าที่ด่าบอสบิ๊กกับโกกิ และด่าบอสโน้ต ในรูปคือหน้าจริงอีอัญชันนะครับ ถ้ามีคำว่าสุภาพก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้อง ในรูปนี้เพิ่นเปิดหน้าชัดเจนเลยนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตปิดหน้าไว้นะครับ แล้วก็โพสต์ต่อนะครับ มันชื่อพัดอยู่สวีเดน ทำงานอยู่โรงชำแหละไก่ที่สวีเดน ภูมิลำเนาเกิดโคราชนะครับ ข้อมูลนี่ยังเป๊ะพี่น้อง มีลูกกับสามีฝรั่งสามคน เวลาว่างจากการทำโรงชำแหละไก่ ก็มานั่งพิมพ์ด่าบอสบิ๊กนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น อีอัญชันหรืออีพัดนะครับ พอพอรู้จักตัวตนจริงและสนิทกับอีพัดมากๆนะครับ รู้ว่าอีพัดสร้างเพจอวตารมาด่าผู้ใหญ่บ้าน ด่าบอสโนตอีนี่ตัวแสบนะครับ บูชาพอพอนะครับ ก็คือหมอลำสาวนะครับ ถึงขั้นที่ว่าสามารถตายแทนพอพอได้ ป๊าดพี่น้องนะครับ ถึงขั้นตายแทนได้นะครับ เพิ่นนี่บูชานะครับ หมอลำสาวคักนะครับ มักหมอลำสาวคักประมาณนี้พี่น้อง ก็เลยสร้างเพจขึ้นมาตามด่าบอสบิ๊ก ซึ่งแรกๆก็เป็นยายอัญชันนี่แหละครับ ที่หลายๆ คนฮู้จัก FC บอสบิ๊กหลายๆ คนรู้จักอยู่แล้วนะครับ เพราะเอ่ยชื่อว่ายายอัญชันนะครับ เพราะว่าแรกๆ มีแต่ยายอัญชันนี่แหละครับ ที่ออกมาฟาดออกมาด่าบอสบิ๊กนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มี FC เข้าไปคอมเมนต์ถามนะครับ บอกว่า อีอัญชันมีหลายคนเล่นใช่ไหม ตอนบิ๊กออกจากบ้านที่ยโสธรใหม่ๆ ก็มีอีอัญชันนี่แหละ โจมตีบิ๊กหนักมากๆ ด่าหยาบคาย และใส่ร้ายมาต่อเนื่อง จนดราม่า FC ทั้งสองฝ่ายถล่มกันหนักขึ้น จนมีเลดี้เข้ามาขุดว่าใครอยู่เบื้องหลังนะครับ จนวงแตกหายไปพักใหญ่ สร้างบัญชีขึ้นมาอีกนะครับ แต่พฤติกรรมเหมือนเดิมนะครับ หลายๆ คนก็บอกว่าพฤติกรรมคล้ายๆ เดิม ถึงสิสร้างเพจใหม่มาก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าทางอีเสียมเลยมาตอบว่า อีอัญชันหรือพัดมันเล่นคนเดียวนะครับ ก็คือเล่นคนเดียว คนคนเดียวนั่นแหละครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ งัดหลักฐานเปิดโชว์เรียบร้อยนะครับ เปิดโชว์ทั้งชื่อทั้งหน้านะครับ คนที่เป็นเจ้าของเพจนะครับ ที่สร้างขึ้นมาใหม่ที่ตามด่าบอสบิ๊ก ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็คือคนสนิทของทางหมอลำสาวนะครับ นั่นก็คือ FC ตัวยงยายอัญชันนั่นเองนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ